สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ประเทศไทยและประเทศรัสเซียร่วมจัดกิจกรรมพิธีเปิดปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวไทยรัสเซียปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดการแสดงกาล่าคอนเสิร์ต โดยคณะนักร้องประสานเสียงเพลงพื้นบ้านรัสเซียค่ะ นางออกาลูบีโมวา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย และนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมเปิดปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง โดยมีผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เอกอัครราชทูตสหพันธรัฐรัสเซียประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตณกรุงมอสโก ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่า กิจกรรมเนื่องในปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมาธิการร่วม ว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยรัสเซีย ครั้งที่ แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรุงเทพมหานครโดยกิจกรรมประกอบด้วยการหารือทวิภาคีระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แห่งสหพันธรัฐรัสเซีย และปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พิธีส่งมอบเครื่องดนตรีไทยโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เพื่อนำไปจัดแสดง ณ Russian National Museum of Music สหพันธรัฐรัสเซีย และการจัดแสดงนิทรรศการ สอง นิทรรศการ ได้แก่นิทรรศการประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยรัสเซีย ในหัวข้อพระมหากษัตริย์แห่งสยามเสด็จประพาสพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ King of Siam The High Visit to Peterhof และนิทรรศการภาพถ่ายสถานที่ที่สวยงามในสหพันธรัฐรัสเซีย Discovering Russia โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นในรูปแบบงานกาล่าคอนเสิร์ตโดยกลุ่มนักแสดงพื้นบ้านของรัสเซีย พยักนิสกี้ ถือเป็นไฮไลท์ของพิธีเปิดปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยรัสเซีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคณะนักร้องประสานเสียงเพลงพื้นบ้านพยักนิสกี้นี้ เป็นคณะนักร้องประสานเสียงเพลงพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงที่สุดในรัสเซีย โดยจัดการแสดงมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด และแสดงมาแล้วกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก พร้อมรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย ในโอกาสนี้คณะนักแสดงยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อป master class ให้กับเยาวชนไทย จำนวน สี่สิบ คนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยน
ในสำหรับในวันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานโครงการนะคะ ปีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยและก็รัสเซียนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเอามิติของงานวัฒนธรรมมาเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์นะคะ ซึ่งในตลอดปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราจะมีการจัดกิจกรรมระหว่างไทยและก็รัสเซียร่วมกันสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการแสดงนะคะที่จะให้เห็นถึงความสัมพันธ์ เราใช้มิติของวัฒนธรรมนะคะมาการขับเคลื่อนงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงเรื่องของภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของงานศิลปะ สิ่งเหล่านี้เราก็จะได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกันต่อไปนะคะแล้วก็เร็วๆนี้เองเนี่ยไทยเราเองก็จะไปจัดกิจกรรมที่มอสโกแล้วก็ที่รัสเซียเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นโครงการแลกเปลี่ยนแล้วก็เปิดเปิดเปิดสัมพันธ์จริงๆแล้วไทยกับรัสเซียก็เรามีความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีตลอดยาวนานมา แต่ในปีนี้เราก็ถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ของการขับเคลื่อนและก็ยกระดับของความสัมพันธ์นะคะทำให้ประเทศไทยเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ
วันนี้ที่เรามีการมอบ